กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เรามีเรื่องเล่าหรือตำนานแบบไหนมานำเสนอ เชิญมารับชมกันได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ เหรียญพุ่มข้าวบิณฑ์ 25 พุทธศตวรรษ พระประจำวันพุธสำนักพุทธรัตนประทีป ปีพุทธศักราช 2500 สำนักพุทธรัตนประทีป เป็นสำนักที่เผยแพร่พระพุทธศาสนา ได้จัดสร้างพระเครื่องและพระบูชาหลายชนิด เพื่อหารายได้ เป็นทุนในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาต่อไป ด้วยการพิมพ์หนังสือธรรมะ หล่อพระประธานไปถวายวัดต่างๆ ให้ทุนการศึกษาแก่พระภิกษุและสามเณร ถวายปัจจัยแก่พระสงฆ์และสามเณรที่อาพาธ สำนักพุทธรัตนประทีป ได้จัดสร้างเหรียญพุ่มข้าวบิณฑ์ ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปพระประจำวัน วันพุธปางอุ้มบาท ด้านหลังเหรียญเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์ และมีข้อความ 25 พุทธศตวรรษ เหรียญพุ่มข้าวบิณฑ์ที่ได้จัดสร้าง ได้นำเข้าร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษก ปลุกเสกพระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษ พุทธคุณช่วยส่งเสริมดวงชะตา อาชีพหน้าที่การงาน เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น ตามแต่ละดวงชะตาเกิดของคนในแต่ละวัน พิธีปลุกเสกพระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษ ย้อนไปในอดีตเมื่อปีพุทธศักราช 2500 ได้มีงานเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่ เนื่องในโอกาสสำคัญอย่างยิ่งทางศาสนาพุทธ ด้วยพุทธศาสนาได้ดำรงอยู่ผ่านพ้นมาแล้วกึ่งพุทธกาล ตามที่พระพุทธเจ้าทรงพุทธพยากรณ์อายุของศาสนาไว้ว่าจะมีอายุ 5,000 ปี ประเทศไทยจึงได้จัดงานฉลองวาระกึ่งพุทธกาลอายุศาสนาพุทธ ที่ดำรงอยู่มาแล้วนานถึง 2,500 ปี หลังจากพระพุทธเจ้าทรงปรินิพพานไปแล้ว เรียกชื่องานนี้กันว่า งานฉลอง 25 พุทธศตวรรษ หรือพุทธชยันตี 2,500 ปี วัตถุประสงค์ในการจัดงาน เพื่อต้องการเฉลิมฉลองวาระอันสำคัญ และเพื่อให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางพุทธศาสนาแห่งโลก โดยการจัดสร้าง พระประธานพุทธมณฑล พระพุทธรูปปางลีลายืนบนดอกบัว ความสูง 2,500 นิ้ว หรือ 62.5 เมตร มีพระนามชื่อ พระศรีศากยทศพลญาณ ประธานพุทธมณฑล บนพื้นที่ขนาด 2,500 ไร่ ณ ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ปัจจุบันคือพุทธมณฑลที่จังหวัดนครปฐมนั่นเอง พร้อมกันนั้นได้มีการจัดสร้างพระเครื่องและพระพุทธรูปองค์จำลอง พระประธานพุทธมณฑล พระศรีศากยทศพลญาณ ประธานพุทธมณฑล อย่างมากมายหลายชนิด โดยมีพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์เป็นประธานฝ่ายจัดสร้าง โดยเรียกนามพระเครื่องและพระพุทธรูปองค์จำลอง ตามชื่องานว่า พระพุทธรูป 25 พุทธศตวรรษ และพระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษ พระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษ จัดได้ว่าเป็นพระเครื่อง ที่มีพิธีมหาพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่ที่สุดในการสร้างพระเครื่อง โดยมีสมเด็จพระราชาคณะ และพระราชาคณะ นั่งสวดเจริญพระพุทธมนต์ 25 รูป พระคณาจารย์ปลุกเสกพุทธาคม 108 รูป โดยพระคณาจารย์ 108 รูปในพิธีมหาพุทธาภิเษกครั้งนี้ ได้อาราธนามาจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทย พระคณาจารย์แต่ละรูป ล้วนเป็นระดับพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงทั้งสิ้น เนื่องด้วยพิธีมหาพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ มีเจตนาและวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างที่ดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างพุทธมณฑล เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2498 ทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปจำลอง พระพุทธปฏิมาประธานพุทธมณฑล และทรงกดพิมพ์พระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษ เนื้อดิน ผสมเกสรดอกไม้ จำนวน 30 องค์ ณ มณฑลพิธี วัดสุทัศน์เทพวราราม เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2500 พิธีมหาพุทธาภิเษกจัดขึ้น2 วาระ และครบถ้วนตามพิธีกรรมพระพุทธศาสนาทุกประการ วาระที่ 1 ในวันที่ 9 ถึง 12 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2500 ณ พระอุโบสถ วัดสุทัศน์เทพวราราม สมเด็จพระวรรณรัตน์สังฆนายกทำการจุดเทียนชัย พระเกจิอาจารย์ 108 รูปเข้าร่วมในพิธีมณฑล นั่งปรกปลุกเสกตลอดทั้งคืน โดยได้มีการนำมวลสารศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด มาปลุกเสกอธิษฐานจิต ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2500 เวลา 16:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จมายังวัดสุทัศน์เทพวราราม ทรงขึ้นไปบนพระวิหารจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ บูชาพระศรีศากยมุนี เสร็จแล้วเสด็จไปยังพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ บูชาพระรัตนตรัย สมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะถวายศีล จบแล้วเจริญพระพุทธมนต์ ทรงจุดเทียนมหามงคล โหราจารย์บูชาฤกษ์ เวลา 17:08 น.ถึงเวลา 17:17 น.ทรงเสด็จไปยังมณฑลพิธีหน้าพระอุโบสถ ทรงทำการเททอง หล่อพระพุทธรูปทองคำ รูปแบบพระปางลีลายืนบนฐานดอกบัวสี่องค์ ทรงพิมพ์พระเครื่องฉลอง 25 พุทธศตวรรษ ชนิดพระเนื้อดินผสมผงเกสร 30 องค์เป็นปฐมฤกษ์ โหราจารย์ลั่นฆ้องชัย เจ้าพนักงานประโคมสังแตรและดุริยางค์ สมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะ 25 รูป สวดเจริญพุทธมนต์พระชัยมงคลคาถา พระราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณ หลั่งน้ำพระมหาสังและทรงเสด็จกลับเข้าพระอุโบสถ สมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะถวายอดิเรก จบแล้วทรงเสด็จกลับ พระสงฆ์ 25 รูปสวดเจริญพระพุทธมนต์จบแล้ว พระคณาจารย์ 108 รูปนั่งปรกปลุกเสก บรรจุพุทธาคมตลอดทั้งคืน วันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2500 ประทานถวายภัตตาหารให้กับ สมเด็จพระราชาคณะ พระราชาคณะ และพระคณาจารย์ ที่มาร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกในครั้งนี้ทั้งหมด เมื่อพระสงฆ์ทำภัตกิจเสร็จแล้ว สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วัดสะเกศ ดับเทียนชัย ประธาน ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม สมเด็จพระราชาคณะ พระราชาคณะ และพระคณาจารย์ อนุโมทนาบุญเป็นเสร็จพิธี วาระที่2 วันที่ 2 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2500 นำพระเครื่องทั้งหมดเข้าพิธีพุทธาภิเษกอีกครั้ง ณ พระอุโบสถ วัดสุทัศน์เทพวราราม สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ วัดบวรนิเวศมหาวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ วัดบวรนิเวศมหาวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีสมัยนั้นเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ เป็นประธานการดำเนินงานจัดสร้าง และสมเด็จพระราชาคณะ สวดเจริญพุทธมนต์ 25 รูป พระเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วประเทศ ร่วมปลุกเสกบรรจุพุทธาคมครบ 108 รูป รวม2 วาระเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น 6 วัน 6 คืน ต่อมาในวันที่ 12 13 และ 14 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2500 มีประรำพิธีที่ท้องสนามหลวง พระสงฆ์เดินทางมาร่วมพิธีวันละ 2,500 รูป ในคืนวันที่ 13 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2500 ได้มีการจัดให้มีพิธีเวียนเทียนเฉลิมฉลอง ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม รายชื่อพระเกจิอาจารย์และพระคณาจารย์ ที่ได้รับอาราธนาจากทั่วประเทศไทย 108 รูป เข้าร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกพระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษ ณ พระอุโบสถ วัดสุทัศน์เทพวราราม เมื่อวันที่ 2 3 และ 4 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2500 รวม 3 วันมีดังนี้ 1. พระครูอาคมสุนทร มา วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร 2. พระครูสุนทรสมาธิวัฒน์วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร 3. พระยานาภิรัตน์วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร 4. พระครูพิบูลบรรณวัฒน์วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร 5. พระครูสุนทรศรีลาจารย์ วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร 6. พระครูพิสาร สรกิจ วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร 7. พระมหาสวน วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร 8. พระอำนวย วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร 9. พระประหลัดสุพจน์ หลวงพ่อสุพจน์ วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร 10. พระครูวิสิทธิวิหารการวัดชนะสงคราม กรุงเทพมหานคร 11. พระสุธรรมธีรคุณ หลวงพ่อวง วัดสะเกต กรุงเทพมหานคร 12. พระอาจารย์สา หลวงพ่อสา วัดราชนัดดาราม กรุงเทพมหานคร 13. พระประหลัดแพง วัดมหาธาตุ กรุงเทพมหานคร 14. พระวิสุทธิสมโพธิ เจ้าคุณเจียวัดโพธาเตียน วัดพระเชตุพน กรุงเทพมหานคร 15. พระวรเวชคุณาจารย์ หลวงพ่อเมียนวัดโพธาเตียน วัดพระเชตุพน กรุงเทพมหานคร 16. พระครูถาปนกิจประสาท วัดพระเชตุพน กรุงเทพมหานคร 17. พระอินทรสมาจารย์ วัดพระเชตุพน กรุงเทพมหานคร 18. พระครูวินัยทรเฟื่อง หลวงพ่อเฟื่อง วัดสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร 19. พระครูพัก หลวงพ่อพัก วัดบึงทองหลาง กรุงเทพมหานคร 20. พระครูกัญญาณวิสุทธิ์ หลวงพ่อกึ่นวัดดอนยานาวา วัดดอนทวาย กรุงเทพมหานคร 21 พระอาจารย์มีวัดสวนพลู กรุงเทพมหานคร 22 พระอาจารย์เหมือน หลวงปู่เหมือน วัดโรงหีบ กรุงเทพมหานคร 23 พระหลวงวิจิตรวัดสะพานสูง กรุงเทพมหานคร 24 พระอาจารย์หุ่น หลวงปู่หุ่นวัดนวลจันทร์ วัดบางขวด กรุงเทพมหานคร 25 พระราชโมลี หลวงปู่นาค วัดระฆังโฆสิตาราม ธนบุรี 26 หลวงวิชิตชโสธรวัดสันติธรรมาราม ธนบุรี 27 พระครูโสพลกัญญานุวัฒน์ หลวงพ่อเส่ง วัดกัลยาณมิตร ธนบุรี 28 พระครูภาวนาภิรัตน์ เจ้าคุณผล วัดหนัง ธนบุรี 29 พระครูทิวากรคุณ หลวงพ่อกลีบ วัดตลิ่งชัน ธนบุรี 30 พระครูไพโรธวุฒิคุณ หลวงพ่อทูล วัดโพธินิมิตร ธนบุรี 31 พระครูญาณสิทธิ์ หลวงพ่อเชื้อวัดพลับ วัดราชสิทธาราม ธนบุรี 32 พระอาจารย์มา วัดราชสิทธาราม ธนบุรี 33 พระอาจารย์หวน หลวงพ่อหวน วัดพิกุล ธนบุรี 34 พระมหาธิวัฒน์วัดปากน้ำ ธนบุรี 35 พระอาจารย์ใจวัดปากน้ำ ธนบุรี 36 พระอาจารย์อินวัดปากน้ำ ธนบุรี 37 พระครูกิจจาภิรมย์วัดอรุณราชวราราม ธนบุรี 38 พระครูวินัยสังวรวัดประยุรวงศ์วาส ธนบุรี 39 พระสุขุมธรรมาจารย์ ละไมโกวิโท วัดหงส์รัตนาราม ธนบุรี 40 พระครูพรหมวินิต หลวงพ่อใกล้ วัดหงส์รัตนาราม ธนบุรี 41 พระอาจารย์อิน หลวงพ่ออิน วัดสุวรรณอุบาสิการ ธนบุรี 42 พระครูวิริยกิจ หลวงปู่โตะ วัดประดู่ชิมพลี ธนบุรี 43 พระปรีชานนทมุนี หลวงปู่เผือก วัดโมลี นนทบุรี 44 พระครูประหลัดแฉ่ง หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง วัดศรีรัตนาราม นนทบุรี 45 พระประหลัดยัง หลวงพ่อบุญยัง วัดบางจาก นนทบุรี 46 พระอาจารย์สมจิตวัดป่ากระเรียง ราชบุรี 47 พระอาจารย์แทน หลวงพ่อแทน วัดธรรมเสน ราชบุรี 48 พระครูบิน หลวงพ่อบิน วัดแก้ว ราชบุรี 49 พระอินทร์เขมาจารย์ หลวงพ่อป่อ วัดช่องลม ราชบุรี 50 พระธรรมวาทีคณาจารย์ หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม นครปฐม 51 พระครูสังฆวิชัย หลวงพ่อบุญธรรม วัดพระปฐมเจดีย์ นครปฐม 52 พระอาจารย์สำเนียง หลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพร วัดเวฬุวนาราม นครปฐม 53 พระอาจารย์เต๋ หลวงพ่อเต๋คงทอง วัดสามงาม นครปฐม 54 พระอาจารย์แปลก หลวงพ่อแปลก วัดสะบัว ปทุมธานี 55 พระครูปลัดทุ่ง หลวงพ่อทุ่ง วัดเทียนถวาย ปทุมธานี 56 พระครูบวรธรรมกิจ หลวงพ่อเทียน วัดโบสถ์ ปทุมธานี 57 พระครูโสพลสมาจารย์ หลวงปู่เหรียญ วัดหนองบัว กาญจนบุรี 58 พระครูวิสุทธิรังสี หลวงปู่ดี วัดเหนือ กาญจนบุรี 59 พระมุจรินโมลี หลวงพ่อดำวัดตุยง วัดมุจลิน ปัตตานี 60 พระครูรอด หลวงพ่อบุญรอด วัดประดู่ วัดประดู่พัฒนาราม นครศรีธรรมราช 61 พระครูวิสิตอรรถการ พ่อท่านคล้าย วัดสวนขัน นครศรีธรรมราช 62 พระครูสิทธิธรรมาจารย์ หลวงพ่อลี วัดอโศการาม สมุทรปราการ 63 พระอาจารย์บุตร หลวงพ่อบุตร วัดใหม่บางปรากฏ สมุทรปราการ 64 พระอาจารย์แสวง หลวงพ่อแสวง วัดกลางสวน สมุทรปราการ 65 พระครูสิริสรคุณ หลวงพ่อแดง วัดไทหาด สมุทรสงคราม 66 พระครูสมุทรสุนทร หลวงพ่อแขก วัดพวงมาลัย สมุทรสงคราม 67 พระสุทธิสารวุฒาจารย์ หลวงปู่ใจ วัดเสด็จ สมุทรสงคราม 68 พระอาจารย์อ้วง หลวงพ่ออ้วงวัดบางวันทอง วัดบางคณาทอง สมุทรสงคราม 69 พระครูไพโรธวุฒาจารย์ หลวงพ่อรุ่ง วัดท่ากระบือ สมุทรสาคร 70 พระครูวิเศษสมุทรคุณ หลวงพ่อฮะ วัดดอนไก่ดี สมุทรสาคร 71 พระครูสักขีตะวันมุนี หลวงปู่ถิน วัดปาเลไล สุพรรณบุรี 72 พระอาจารย์แต้ม หลวงพ่อแต้ม วัดพระลอย สุพรรณบุรี 73 พระครูโคสิทธธรรมสาร หลวงพ่อครื้น วัดสังโฆ สุพรรณบุรี 74 พระครูวรกิจวินิจฉัย หลวงพ่อพราหมณ์ วัดวรจันทร์ สุพรรณบุรี 75 พระครูสำริด หลวงพ่อสำริด วัดอู่ทอง สุพรรณบุรี 76 พระวรพจน์ปัญญาจารย์ หลวงปู่เฮียงวัดป่า วัดอรัญญิการาม ชลบุรี 77 พระครูธรรมาวุฒิคุณ หลวงพ่อหวด วัดเสม็ด ชลบุรี 78 พระครูธรรมธร หลวงพ่อหลายวัดราชบำรุง วัดราชบำรุง ชลบุรี 79 พระอาจารย์บุญมี หลวงพ่อบุญมี วัดโพสัมพันธ์ ชลบุรี 80 พระพรหมนคราจารย์ หลวงพ่อดี วัดแจ้งพรหมนคร สิงห์บุรี 81 พระครูศรีพรหมโสภิต หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง สิงห์บุรี 82 พระชัยนาทมุนี หลวงพ่อนวม วัดบรมธาตุ ชัยนาท 83 พระอาจารย์หอม หลวงพ่อหอม วัดชากหมาก ระยอง 84 พระอาจารย์เมือง หลวงพ่อเมือง วัดท่าแพ ลำปาง 85 พระครูอุทัยธรรมธานี หลวงปู่ตีวัดเท้าอู่ทอง วัดเท้าอู่ทอง ปราจีนบุรี 86 พระครูวิมลศีลจารย์ หลวงพ่อเส่ง วัดศรีประจันตคาม ปราจีนบุรี 87 พระครูสุนทรธรรมประกาศ หลวงพ่อสมุย วัดโพปากพลี นครนายก 88 พระครูบาวังวัดบ้านเด่น ตาก 89 พระครูสวรรค์วิริยกิจวัดสวรรค์นิเวศ แพร่ 90 พระครูจันทร์ หลวงพ่อจันทร์ วัดคลองระนง นครสวรรค์ 91 พระครูศีลกิติคุณ หลวงพ่ออั้น วัดพระญาติ พระนครศรีอยุธยา 92 พระอาจารย์แจ่ม หลวงพ่อแจ่ม วัดวังแดงเหนือ พระนครศรีอยุธยา 93 พระครูเล็ก หลวงพ่อเล็ก วัดบางนมโค พระนครศรีอยุธยา 94 พระอาจารย์มี หลวงพ่อมี วัดอินทาราม พระนครศรีอยุธยา 95 พระอาจารย์หวาน หลวงพ่อหวาน วัดดอกไม้ พระนครศรีอยุธยา 96 พระอาจารย์หน่าย หลวงพ่อหน่าย วัดบ้านแจ้ง พระนครศรีอยุธยา 97 พระครูประสาทวิทยาคม หลวงพ่อนอวัดกลาง พระนครศรีอยุธยา 98 พระอาจารย์จง หลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก พระนครศรีอยุธยา 99 พระอธิการจ่อ หลวงพ่อจ่อวัดประดู่โลกเชษฐ์ วัดประตูโลกเชษฐ์ พระนครศรีอยุธยา 100 พระอาจารย์ศรี หลวงปู่ศรี วัดสแก พระนครศรีอยุธยา 101 พระสุวรรณมุนี หลวงพ่อผัน วัดมหาธาตุ พระนครศรีอยุธยา 102 พระครูสุข หลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวง เพชรบุรี 103 พระครูพิบูลศรีลาจารย์ หลวงพ่อผิน วัดโพกรุ เพชรบุรี 104 พระครูทบ หลวงพ่อทบวัดชนแดน วัดสว่างอรุณ เพชรบูรณ์ 105 พระสวรรณนายก หลวงพ่อทองคำวัดกลาง วัดสวรรคาราม สุโขทัย 106 พระโบราณวัฒาจารย์ หลวงปู่ทิม วัดราชธานี สุโขทัย 107 พระครูปี้วัดกิ่งลานหอย สุโขทัย 108 พระครูวิบูลย์สมุทร หลวงพ่อทองดี วัดเสด็จ สมุทรสงคราม พระประจำวันพุธกลางวัน ปางอุ้มบาท มีพุทธลักษณะ พระพุทธเจ้า อยู่ในพระอริยาบถยืน พระหัตถ์ทั้งสองประคองบาทช่วงสะเอว ประวัติความเป็นมา เมื่อพระพุทธเจ้าได้สำแดงพุทธปาฏิหาริย์เหาะขึ้นไปกลางอากาศ ต่อหน้าพระประยุรญาติทั้งหลาย เพื่อให้พระญาติผู้ใหญ่ที่ถือดีมีทิฐิได้ทรงเห็น เพื่อให้คนเหล่านั้นละทิฐิที่มีลง แล้วถวายการสักการะ ต่อมาได้ตรัสเทศนาเรื่อง พระมหาเวสสันดรชาดก ครั้นเทศนาจบแล้ว พระญาติทั้งหลายก็แยกย้ายกันกลับ โดยไม่มีใครทูลอาราธนาพระองค์ ให้ฉันภัตตาหารเช้าในวันรุ่งขึ้น ด้วยความเข้าใจผิดคิดว่าพระองค์เป็นราชโอรส พระสงฆ์ทั้งหลายก็เป็นศิษย์ของพระองค์ คงต้องฉันภัตตาหารที่จัดเตรียมไว้ในพระราชวัง พระพุทธเจ้าพาพระภิกษุสาวก เสด็จจาริกไปตามถนนหลวงในเมือง เพื่อโปรดเวไนยสัตว์ สัตว์ผู้ที่พึงสั่งสอนได้ อันเป็นกิจของสงฆ์ที่พึงกระทำ ชาวเมืองกบิลพัสได้มีโอกาสชมพระบารมีของพระองค์เป็นครั้งแรก พระพุทธจริยาวัตรขณะทรงอุ้มบาตรโปรดสัตว์ทำให้ประชาชนต่างสรรเสริญและอภิวาทอย่างสุดซึ้ง พระเจ้าสุทโธทนะ พุทธบิดาทรงทราบเข้า เกิดเข้าใจผิดโกรธพระพุทธองค์อย่างมาก หาว่าพระองค์ออกไปขอทานชาวบ้าน ไม่ฉันภัตตาหารที่เตรียมไว้ให้ พระพุทธเจ้า จึงทรงเทศนาอธิบายว่า การออกบิณฑบาตเป็นการไปโปรดสัตว์โลก ไม่ใช่การขอทานที่หวังในสิ่งของจากผู้อื่น จึงทำให้พระเจ้าสุทโธทนะ เข้าใจในที่สุด พระพุทธรูปปางนี้ เรียกว่าปางอุ้มบาท การสร้างพระพุทธรูปปางอุ้มบาท นิยมสร้างเพื่อให้คนเกิดวันพุธกลางวัน สักการบูชา เพราะเป็นพระประจำวันพุธกลางวัน จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ในคลิปต่อไป ทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรอย่าลืมกลับมารับชมกันใหม่นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่จากทางเรานะครับ